วันที่ผมอัดนี้เป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือผมดูข่าวนักวิเคราะห์ เขามาวิเคราะห์นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนถัดไป เป็นบุคคลที่มาจากพรรคการเมืองที่ได้เสียงอันดับสองในพรรคที่ร่วมรัฐบาล อันนี้ผมขอเห็นต่างอะ บุคคลคนนั้นน่ะ ผมว่าไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไปอะ นอกเสียจากว่าจะมีอำนาจนอกระบบเท่านั้น นอกเสียจากว่าจะมีอำนาจนอกระบบเท่านั้นฮะ นักวิเคราะห์คนนั้นเขายกทฤษฎีประเภทมีผู้กำกับการแสดง แล้วก็มีนักแสดง เขาก็ตั้งว่าผู้กำกับการแสดง ไม่สามารถที่จะโดนปลดออกได้หรือโดนเปลี่ยนตัวได้ แต่นักแต่ว่านักแสดงเนี่ยสามารถจะโดนเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้ผมก็ไม่คิดอย่างที่แกคิดนะ ผมคิดว่าถ้าเป็นในการภาพยนตร์หรือนั่นน่ะ การทำหนังเนี่ย นักแสดงผู้กำกับมันยังมีเจ้าของเงินทุนนะ เจ้าของเงินทุนอาจจะไม่เห็นด้วยกับผู้กำกับก็ได้ แต่อาจจะต้องการที่จะเก็บนักแสดงไว้ นักแสดงแม่เหล็ก นักแสดงทำเงิน เรียกเรตติ้งอะไรต่างๆ เขาก็ไม่เห็นด้วยกับผู้กำกับก็ได้ คล้ายๆวงการบาสที่ผมเคยดูมาก่อน เอ็น บี เอ ผู้เล่น โค้ช เจ้าของทีม โค้ชมีเรื่องกับ คือมีความขัดแย้งกับผู้เล่น อยากจะเทรดออก แลกตัว ซื้อขายตัว ให้ออกมาจากทีมซะ แต่เจ้าของทีมไม่เห็นด้วยกับโค้ช อยากจะเก็บผู้เล่นนั้นไว้ โอ้โห ใครๆก็อยากมาดูผู้เล่น คนนี้เล่น ตั๋วเต็ม ตั๋วขายดี สินค้าผลิตภัณฑ์ที่ขายขายดี ก็เก็บไว้ อันนี้ผมไปเทียบคล้ายๆกัน และผมก็เชื่ออีกว่ามันมีดีลจัดตั้งรัฐบาล ในสมมติฐานของผมนั้นก็คือดีลเนี่ยคือการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ย้อนกลับไปที่นักวิเคราะห์คนนั้นบอกว่ามีผู้กำกับมีนักแสดงใช่ไหมผู้กำกับมีดีลแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่การต่อรอง ไม่ใช่ทุกอย่างที่ผู้กำกับจะสั่งได้ทุกอย่าง ตัวนักแสดงอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไปต่อรองกับผู้กำกับก็ได้ว่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ประกอบกับมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภา ที่บางอย่างที่ผมคิดว่ามันเป็นการค่อนข้างจะทำให้ เกิดการเสียหน้าอย่างรุนแรงเกิดขึ้น กับฝ่ายของ พรรคที่ คนในพรรคนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ เมื่อมีเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วจะยกตำแหน่งหรือว่าจะทำด้วยวิธีการต่างๆนานาใดๆก็ตามตามกฎหมาย ที่จะทำให้ บุคคลในพรรคการเมืองที่ได้เสียงอันดับที่สองอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลน่ะ มาได้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมว่าเขาไม่ทำ มันเยอะเกินไป เหมือนเขาเสียหน้าในสภามารอบหนึ่งแล้ว ยังต้องให้ตำแหน่งรัฐมนตรีกับ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับ พรรคนั้นอีกเหรอ ผมว่าไม่ และด้วย ลักษณะนิสัยของ คนที่กำหนดหรือผู้ เรียกว่าผู้ มีอำนาจในพรรคการเมือง นั้นเนี่ยเขาไม่น่าให้ ให้ตำแหน่งกับ รัฐมนตรีกับ นายกรัฐมนตรีกับพรรคอื่นหรอก แล้วต่อไปจะเอาไง ถ้ามันถึงจุดที่ว่า ไม่ไหวแล้ว พรรคที่มี บุคลากรเป็นนายกรัฐมนตรีนะให้เขาไม่ไหวแล้ว เต็มที่เขาก็ต้อง ล้างกระดานใหม่ เท่าที่ผมทราบเขาก็น่าจะเป็นการยุบสภา เขาทำวิธีการต่างๆนานาแล้วมัน ชักไม่ไหวแล้วเขาก็ต้อง ล้าง กระดานใหม่ เริ่มต้นใหม่ ก็ยุบสภาก็แค่นั้นเอง แล้วก็นี้ ผมก็ยังมองต่อไปว่า ก็อย่างที่ผมตั้งไว้แล้วว่า นายกรัฐมนตรีคนถัดไปเนี่ยไม่ใช่ คนที่มาจากพรรคการเมืองอันดับสอง ได้คะแนนเสียงอันดับสองใน รัฐบาลปัจจุบันหรอก ผมก็มองว่าถึงแม้เลือกตั้งมาใหม่ ก็ไม่ใช่คนคนนั้น ที่อย่างที่นักวิเคราะห์คนนั้นพูดก็คือไม่ใช่จะมาจากพรรคนั้นหรอก มันจะมาจากพรรคไหนมันก็ ก็มีช้อยต่างๆนานา ถ้าดูคะแนนเสียงดูสสจำนวนสสของ พรรคการเมือง อันดับหนึ่งกับอันดับสองในพรรคร่วมรัฐบาลแล้วเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันห่างกันเกือบเกือบจะเจ็ดสิบคะแนนนะ เอามาจากไหนอะเสียง เลือกตั้งแล้วเอามาจากไหน ถึงแม้ว่า ก็จะมีแนวคิดบอกว่าก็เขารวมกลุ่มกันไงรวมกลุ่มระหว่าง กับพรรคอื่น สนับสนุนให้คนคนนี้เป็นนายก รวมก็รวมไปฮะ ก็รวมแล้วได้เท่าไหร่เสียง มันก็ยังมีเงื่อนไขอีกมันไม่ มันไม่ผมว่ามันก็ไม่ได้แบบ จะคิดได้ง่ายขนาดนั้นนะ มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เพียงแต่ตอนนี้อำนาจยุบสภาก็อยู่ในมือของพรรคอันดับหนึ่งอยู่ใน ในในหมู่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย คือ ยังไงเขาก็ ไม่ด้วยด้วยสาเหตุใดๆก็ตามมันไม่มีเหตุที่จะไปยกให้กับพรรคการเมืองอันดับสอง